วิ่งมาจากทางนู้นครับ ทางเข้ามาสถานีนี่ครับ เข้ามาก็จะเป็นลานจอด จุดนี้เรียกลานจอด2นะครับท่านผู้ชม จุดที่นำเสนอเมื่อกี้เป็นลานจอด1ครับ ก็สถานี จะมีลานจอด2สถานีครับ เอ้ย2จุดนะครับท่านผู้ชมพูดผิดนะนี่เป็นที่จอด รถยนต์นี่เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ครับผมสถานีหนองแกก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมสถานีอีกสถานีหนึ่งครับ วันนี้จะพามาชม2สถานี ก่อนที่จะเปิดบริการ2สถานีครับผม เดี๋ยวเราไปชมสถานีต่อไปกันครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านช่อง Kowitchanel
สถานีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นสถานีที่2ของสัญญาที่3นะครับ ก็จะมานำมาเสนอ จุดที่ให้บริการประชาชนครับผมท่านผู้ชม นี่ครับเป็นสถานีที่อยู่ติดทะเลประมาณ100 เมตรนะครับท่านผู้ชม เดินลงอุโมงค์ก็จะถึงทะเลแล้วครับนี่ครับทางไปอุโมงค์ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมไปชมที่สถานีก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น overpass ไปครับท่านผู้ชม อันนี้ที่เป็นทางเข้ามาครับ นี่เป็นสถานีเลยครับผมท่านผู้ชม ด้านขวานี้ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับจอดได้ประมาณ 10-20 คันได้ครับ สถานีสวนสนประดิพัทธ์ ก็ มีพื้นที่ ยาวนะครับท่านผู้ชม เป็นพื้นที่ที่ มีนักท่องเที่ยวขึ้นลง หรือมาท่องเที่ยวเยอะนะครับในช่วงวันหยุดช่วงเทศกาล ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนสถานีสวนสนประดิพัทธ์นี่จะเป็นป้ายหยุดนะครับท่านผู้ชม เป็นป้ายหยุดรถไฟนะครับท่านผู้ชม ก็ มาส่ง มาจากหัวหินมาส่งแล้วก็ คือไม่ได้วิ่งต่อนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาส่งแล้วก็วิ่งกลับไปที่ทางหัวหินคืนนะครับ ก็ปัจจุบันทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ดำเนินการก่อสร้างให้เป็นสถานีนะครับ เปลี่ยนจากป้ายหยุดรถสวนสนมาเป็นสถานีสวนสนประดิพัทธ์ครับ ก็จะเป็นสถานีใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นพื้นที่ใหญ่ มีบ้านพัก มีอาคาร หลายแห่งครับ หลายอาคารนะครับ หลายตัวนะครับท่านผู้ชม เข้ามาเลยก็จะมีป้ายนี่นะครับ ป้ายบอก นี่ครับเป็นทางเข้ามาครับท่านผู้ชม ก็จะมีป้ายบอกอยู่ขวามือนะครับ ที่จอดรถรับจ้าง ทางเข้า จุดรับส่งผู้โดยสาร ที่จอดรถยนต์ครับผม อนาคตก็สถานีนี้น่าจะย้ายมาจาก สถานีหนองแกนะครับผม เปลี่ยนสถานีหนองแกเป็นป้ายหยุดรถห้วยป้ายหยุดรถหนองแกนะครับ จากสถานีไปเป็นป้ายหยุดรถนะครับ แต่อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชม เพียงแต่ได้ชาวบ้านบอกมาประมาณนี้ครับ ว่าอนาคต ของสถานีสวนสน จะเปลี่ยนเป็นสถานีจากป้ายหยุด รถสวนสน ส่วนสถานีหนองแกก็จะเป็น สถานี หนองแกเก่าก็จะเป็นป้ายหยุดรถ หนองแก ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม